ถ้ามาเดินอยู่อย่างนี้นะคะ ต้อง หายใจให้มันเต็มปอดค่ะ เพราะว่าวันนี้โอกาสดีมากๆเลย ได้มาเยือนดินแดนเหนือสุดของประเทศไทย จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วคุณดูสิ บรรยากาศรอบตัวตอนนี้คือบรรยากาศของไร่ชาค่ะ ซึ่งถ้าบอกว่าไร่ชาที่นี่ มันก็ใกล้เคียงกับความเป็นไร่ชาส่วนตัวนะ อ้าว เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย คือพื้นที่ส่วนกลางในโครงการที่อยู่อาศัยค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการนิรติเชียงรายนะคะ เห็นไหมส่วนตัวไหมล่ะ เพราะว่าบรรยากาศทั้งหมดนี้สงวนไว้เฉพาะลูกบ้านของโครงการเท่านั้นที่จะได้สัมผัสความสวยงามแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเดินดูไหมคะว่าบรรยากาศพื้นที่ส่วนกลางของเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยขนาดไหน มาตามมาด้วยกัน นิรติเชียงรายนะคะ พัฒนาโดย CPN Residence ค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอยู่ในเครือของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนั่นเอง คือคอนเซปต์ของการพัฒนาโครงการที่นี่นะคะ เขาจะให้เป็นบ้านเดี่ยวระดับ Premium Residence ค่ะ สิ่งแรกที่เขาเน้นเลยก็คือสภาพแวดล้อมภายในโครงการ เนี่ยคุณดูสิ พื้นที่ส่วนกลางนะ เป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่เปิดโล่งที่ใหญ่มาก แล้วก็การออกแบบเห็นไหมคะ จะมีคลับเฮาส์3ชั้นขนาดใหญ่สร้างอยู่บนเนินนะ แล้วก็ในพื้นที่สวนที่อยู่ล้อมรอบเนี่ย ก็จะสอดแทรกไปด้วยลู่วิ่ง jogging track ค่ะ รวมระยะทางของลู่วิ่งทั้งหมดแล้วเนี่ย ประมาณ 300 เมตรต่อ 1 รอบนะคะ คิดดูสิ เช้าเช้าเย็นๆ คุณมาออกกำลังกายเนี่ย เรียกเหงื่อได้ดีเลยทีเดียว และนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของ playground สนามเด็กเล่น outdoor อยู่ในบรรยากาศของสวนได้บรรยากาศที่เป็นกลางแจ้ง โอ้โห เด็กๆ สนุกสนานอย่างแน่นอน ในคลับเฮาส์ขนาดใหญ่มีอะไรคะ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือใหญ่มากนะ แล้วก็มี pool deck เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนริมสระ ด้านในมีซาวน่า มี fitness room มีห้องพักผ่อน มีห้องรับรอง โอ้โห เรียกว่าเป็นโครงการที่เหมือนกับรีสอร์ท เพราะฉะนั้นคุณสามารถสัมผัสความสะดวกสบายบรรยากาศดีๆ กิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมาย ได้ทุกวันตลอด 365 วันต่อ 1 ปี สุดยอดมากๆ ไปดูกันต่อ ยังมีอีกเยอะอีกหลายมุมสวยๆ ทั้งนั้น ศิลปะการออกแบบนะคะเขาเรียกว่าโมเดิร์นล้านนาค่ะ มีทั้งในส่วนที่เป็นกระจกเขียวตัดแสงที่ดูเรียบง่าย ดูมีความเป็นโมเดิร์นแล้วก็คุณดูด้านบน ก็คือศิลปะล้านนาที่ เอามาประยุกต์เอามา mix กัน ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นลักษณะคล้ายๆกับลวดลายของตุงของทางภาคเหนือนั่นเอง มีอีกหลายส่วนค่ะที่เขาเอาศิลปะพื้นบ้านเข้ามาใส่ไว้ในการออกแบบอาคารทั้งคลับเฮาส์แล้วก็ตัวบ้านด้วย และอีกหนึ่งอย่างที่ให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ที่นิรติเชียงรายเนี่ยนะคะ นอกจาก basic พื้นฐานรปภ.กล้อง CCTV ที่ดูแลทุกพื้นที่ทั่วทั้งโครงการตลอด 24 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ประตูรั้วของโครงการของที่นี่นะคะ เป็น Double Gate Security 2 ชั้นนะคะ ลูกบ้านเนี่ยจะได้ Pass Card สำหรับเปิดปิดประตูรั้วอัตโนมัติ ส่วนบุคคลภายนอก จะเข้ามาติดต่อจะเข้ามาพบใครข้างในเนี่ยจะต้องผ่านระบบ VMS ค่ะ นั่นก็คือ Visitor Management System นั่นเอง ซึ่งเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะเก็บข้อมูลบัตรประจำตัวผู้ติดต่อ จะมีสลิปสำหรับให้เจ้าของบ้านประทับตา จะมีการบันทึกการเข้าออกแบบละเอียดเลยทีเดียว และรวมถึงในบ้านทุกหลังของที่นี่ ติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมยให้เป็นมาตรฐาน สำหรับงานก่อสร้างต่างๆ ภายในโครงการนิรติเชียงรายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบต่างๆเนี่ยเขามีธีมการออกแบบค่ะ เรียกว่าสไตล์โมเดิร์นล้านนาค่ะ เป็นการ mix ผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายของโมเดิร์นการใช้กระจกบานใหญ่ๆ เป็นส่วนประกอบของผนัง การใช้ธีมสี สีขาวสะอาดตาตัดกับสีเข้มที่ให้ความรู้สึกขรึม ให้ความรู้สึกมั่นคงแล้วก็แข็งแรง นอกจากนี้ยังสอดแทรกในส่วนของศิลปะล้านนาเข้ามาในการตกแต่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นลวดลายของตุงนะคะ เอามาตกแต่งผนังของคลับเฮาส์กระเบื้องว่าวที่ใช้มุงหลังคา แล้วก็มีส่วนของศิลาแลง มีส่วนของอิฐมอนแดง ส่วนตัวบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะตกแต่ง facade ด้วยวัสดุที่ทำออกมาให้คล้ายกับไม้เรือนเก่า โอ้โห เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ mix ที่ผสมผสานกันเนี่ยมันมีความลงตัว มันมีความพอดิบพอดี ไม่มีส่วนใดมาก แล้วก็ไม่มีส่วนใดน้อยจนเกินไป บ้านเดี่ยวของที่นี่นะคะเป็น Premium Residence มีให้เลือก 4 type 4 ขนาด วันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูด้วย ไปชมเลยค่ะ หลังนี้ชื่อว่า D329 ไม่ใช่เลขท้ายงวดนี้นะคะ แต่ว่า 329 คือพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้ 329 ตารางเมตรค่ะ โอ้โห พื้นที่ใช้สอยเนี่ยจุใจมาก แล้วก็บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ที่ดินก็ต้องกว้างเป็นพิเศษด้วย สำหรับไทป์นี้เนี่ยจะเริ่มต้นประมาณ 74 ตารางวาขึ้นไปค่ะ เป็นบ้านที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่ ครอบครัวขยาย ครอบครัวที่อาจจะอยู่ร่วมกันหลายเจเนอเรชันซึ่งอยู่ได้สบายอย่างแน่นอน เพราะว่าฟังก์ชันหลักๆนะคะ 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ โรงรถที่จอดรถเนี่ยอย่างน้อยๆ 3 คัน รถตู้ VIP คันใหญ่ๆ ก็จอดได้อย่างสบาย แล้วก็ยังไม่รวมกับห้องพักแม่บ้าน ห้องน้ำแม่บ้าน แยกสัดส่วนได้อย่างชัดเจน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันว่าน่าอยู่ขนาดไหน เชิญค่ะ หลังใหญ่มากโหประตูทางเข้าหลักเนี่ยเป็นบานไม้จริงนะคะ อันนี้ไม้สักนะ สวยดูดีมากๆอ่ะทีนี้มาถึงพื้นที่ด้านใน layout ความเป็นบ้านหน้ากว้างค่ะ 329 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นการแบ่งสัดส่วนพื้นที่ใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะทำได้แบบค่อนข้างลงตัวมากๆเลยอ่ะโซนแรกเนี่ยเห็นไหมคะจากประตูเข้ามาเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องรับแขกคุณดูค่ะมันโอ่อ่ามากจะเป็นห้องรับแขกหรือว่าเป็นห้องนั่งเล่น living ของครอบครัว ซึ่งจะบอกว่า living ที่สบายๆแบบนี้นะ ในบ้านหลังนี้มีหลายจุดมาก อันนี้แค่จุดแรก คุณดูพื้นที่เปิดโล่งมากๆ คือต้องเรียกว่าประตูดีกว่านะ เพราะว่าบานใหญ่จริงๆ แล้วก็สามารถเดินออกไปที่เฉลียงด้านข้างได้ด้วย โอ้โห เนี่ยคุณดูสินี่คือประตูเลยล่ะ แล้วก็เฉลียงด้านข้างนะคะ เชื่อมยาวไปถึงด้านหน้าเลยนะ สามารถเดินได้รอบเลย นี่แค่ส่วนแรกเท่านั้นนะ เข้าไปดูต่อค่ะ ยังมีข้างในอีกเยอะเลยทีนี้ต่อเนื่องเข้ามาดูโซนกลางของบ้านค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะอยู่ด้านในนะ แต่ว่าความปลอดโปร่งเนี่ยไม่ด้อยเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยด้านหลังอย่างที่บอกคือไม่รู้ว่าจะเรียกว่าหน้าต่างหรือประตูดี เพราะว่าเนี่ยสูงท่วมหัวแล้วก็บานใหญ่มากรวมถึง floor to ceiling ค่ะ2 เมตร 70 เซนโปร่งๆ สบายๆ ตรงกลางนี้จะจัดเป็นโซน dining นะคะ คุณดูสิ โต๊ะอาหารเนี่ย 6 ที่นั่ง 8 ที่นั่ง วางได้สวยๆ ลงตัวเดินได้รอบ คือหลวมๆ สบายๆ มากเลย แล้วก็ด้านข้างอันนี้คือบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะว่าจากโต๊ะอาหาร 8 ที่นั่งมาแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือเฟือ สำหรับทำ pantry สำหรับทำเคาน์เตอร์ เป็นเตรียมอาหารเครื่องดื่ม แล้วส่วนด้านในก็เป็นห้องครัวนี่ค่ะ ให้บานกระจกแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถ cooking ทำอาหารในห้องครัวได้อย่างเต็มที่ กลิ่นควันเนี่ยจะไม่เข้ามารบกวนพื้นที่อื่นๆอย่างแน่นอน เข้ามาดูกันค่ะ ห้องครัวกว้างทีเดียว สามารถแยกเคาน์เตอร์ได้ 2 ฝั่ง ฝั่งนี้เป็น cooking ฝั่งนี้อาจจะสำหรับเตรียมอาหารที่วางตู้เย็น แล้วก็หน้าต่างระบายอากาศพร้อมนะ รวมถึงประตูลานซักล้างหลังบ้าน ซึ่งจะเป็นทางเข้าออกสำหรับแม่บ้านด้วย เพราะว่าห้องพักกับห้องน้ำของเขาอยู่โซนด้านหลัง แยกสัดส่วนชัดเจน มาดูต่อค่ะ ยังไม่หมด ยังอีกเยอะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้นล่างค่ะ เขาออกแบบให้เป็นลักษณะของ powder room นะ เอาไว้รับรองแขกหรือว่าคนในบ้านนี่แหละใช้งาน มันดูแลรักษาความสะอาดง่าย แล้วถัดมาประตูบานนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่ ประตูนี้เชื่อมกับโรงรถค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณซื้อข้าวของช้อปปิ้งกลับมาก็สามารถขนจากรถเข้าบ้านทางด้านนี้ก็ได้ เอาไปเก็บในครัวก็ได้ หรือว่าเก็บในห้องเก็บของนี่อยู่ใกล้ๆ เห็นไหม สูงๆ สบายๆ แบบนี้ ด้านนี้ลึกเข้าไปอีก โอ้โห เก็บของได้เยอะมาก แต่เรายังไม่ขึ้นชั้น 2 นะคะ พื้นที่ใช้สอยยังไม่หมด อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นด้านนี้ มาแวะดู มีห้องนอนที่ 5 อยู่ชั้นล่าง เตรียมไว้ให้ โอ้โห สวยมาก จะวางเตียงใหญ่ king size หรือว่าจะวางเตียงเล็กคู่กันแบบนี้ก็ได้ แล้วคุณดูด้านนี้สิ สวยมาก เนี่ย ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าคุณอาจจะเพิ่ม deck เป็นส่วนของชาน ส่วนของเฉลียงด้านข้าง จัดเป็นมุมนั่งเล่น outdoor แบบนี้โหบรรยากาศดีสุดๆน่ะ ห้องน้ำส่วนตัวสำหรับห้องนอนที่ 5 มีค่ะ นี่ ครบเลย นี่ ส่วนของสุขภัณฑ์ด้านนี้ แล้วด้านนี้เป็น shower มีที่นั่งอาบน้ำด้วย ต้องบอกว่าฟังก์ชัน layout เนี่ย การใช้ชีวิตเนี่ย มันครบทุกอย่าง นี่เห็นไหมคะโต๊ะเครื่องแป้ง นี่ตู้เสื้อผ้า มีพื้นที่ให้ครบสำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัว ขึ้นมาบนชั้น 2 ค่ะ โอ้โห คุณเอ๋ย สวยอ่ะ สวยทุกจุด บันไดยังสวย โถงบันไดก็สวย แล้วก็ข้างบนนี้นะคะ นี่คุณดูสิ อย่างที่บอกมุมนั่งเล่น พื้นที่สำหรับ living ของบ้านนี้มีหลายส่วนมาก โถงกลางบนชั้น 2 นี้ก็ใช่ค่ะ สามารถทำเป็น Family Area นะสำหรับนั่งดูหนังด้วยกันก่อนเข้าห้องนอนก็ได้ แล้วก็ยังไม่พอนะ ยังมีห้องอเนกประสงค์ให้ด้วย อีกหนึ่งห้องเป็น Multi Purpose ด้านนี้ค่ะ นี่คุณมาดู เขาจะทำไว้ให้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นห้องทำงานส่วนตัว หรือว่าจะเป็นห้องพระก็ได้ แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้มาดูห้องนอนต่างๆ ที่อยู่ข้างบนค่ะ 4 ห้องนอน และจะบอกว่าทุกๆห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย โอ้โห แล้วยังไม่พอ นี่คุณดู พื้นที่เหลือเฟือค่ะ นี่จัดเป็นมุมกาแฟส่วนตัวเลยนะ เป็นมุมอเนกประสงค์ค่ะ ที่คุณสามารถใช้งานอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณต้องการ แต่ว่าห้องนี้ พิเศษสุดๆ มันกว้างที่สุด มันน่าอยู่ที่สุด เพราะว่ามันคือ Master Bedroom เข้ามาดูค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ Master Bedroom ค่ะคุณ เนี่ย โซนแรก เป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัว คุณดูสิ มันกว้างขนาดไหนเนี่ย โซฟาตัวนี้ใหญ่มากนะ มีโต๊ะกลาง แล้วก็ ที่ดูทีวีส่วนตัว แล้วถัดเข้ามาด้านในก็ถึงจะเป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อน นี่ค่ะ คุณดู ด้านนี้ โอ้โห ใกล้ๆกับระเบียงขนาดใหญ่มากๆ ส่วนด้านในเตียง king size ค่ะ หรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่พิเศษก็ได้นะ วางได้สบายๆ โต๊ะข้างสองข้างครบเลย รวมถึงลึกเข้าไปด้านใน ห้องแต่งตัว นี่ทำให้ดู จะกั้น เป็นสัดส่วนปิดมิดชิดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดโล่งก็ได้ เป็นห้องแต่งตัวที่กว้างมาก ตู้เสื้อผ้าอยู่สองข้าง แล้วก็ในสุด ห้องน้ำของ Master Bedroom ค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยครบทุกอย่าง อ่างล้างหน้า bathtub ส่วน shower สุขภัณฑ์ คือ เป็นการใช้ชีวิตส่วนตัวที่มีความสุขที่สุด ทีนี้เราไล่เรียงกันไปเลยก็แล้วกัน อยู่ใกล้กับ Master Bedroom นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอน นี่ดูสิ น่ารัก คือจะบอกว่าทุกห้องเนี่ยจะมีขนาดมี sizing ที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยแล้วแต่ค่ะ ขนาดห้องอย่างห้องนี้ วางชุดเตียง 3.5 ฟุต มันโอเคมันลงตัวนะ คุณดูสิ มีโต๊ะอ่านหนังสือ โต๊ะทำการบ้านได้ ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ ชั้นวางของ แล้วก็หน้าต่างข้างหลังบานใหญ่ ๆ รวมถึง อย่าลืมทุกๆห้องนอน เขามีห้องน้ำในตัวให้ครบทุกห้อง มาต่ออีกปีกนึงค่ะ นี่เป็นห้องอเนกประสงค์ที่เราดูเมื่อสักครู่นะคะ ด้านข้างก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอน นี่อย่างที่บอก แต่ละห้องเนี่ยขนาดพื้นที่เขาก็จะจัดวางไว้สำหรับให้คุณได้จัดสรรพื้นที่สำหรับแต่ละสมาชิกได้อย่างง่ายๆ อย่างห้องนี้คุณดูเห็นไหมคะ วางเตียงไซส์ใหญ่ได้ โต๊ะข้างได้2ข้าง ตู้เสื้อผ้าจะวางไว้ด้านนี้ built-in สวยๆนะ มันจะเก็บของได้เยอะมาก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัว ทุกห้องมีครบหมดเหมือนกัน ใช้ชีวิตได้สบายที่สุดทุกคนเลย แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ คือทุกห้องเนี่ยน่าอยู่ อย่างห้องนี้ก็วางเตียงใหญ่ได้ มีโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าโต๊ะทำการบ้านด้านนี้ แล้วก็โอ้ นี่ลักษณะจะคล้ายๆกับ walk-in closet นะ เห็นไหม เป็นสัดส่วนเนี่ย built-in ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัว อ๋อลืมบอกไป คือสุขภัณฑ์ในบ้านทั้งหมดนะ ทุกห้องน้ำเลย ให้ของดีค่ะ แบรนด์คอตโต้ทั้งนั้น เนี่ย อ่างล้างหน้า สุขภัณฑ์ พวกหัวก๊อกต่างๆ อะไรพวกเนี้ย คอตโต้หมดเลย ทีนี้ก็มาถึงเรื่องตำแหน่ง location ของโครงการนิรติเชียงรายแล้วค่ะ คือถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าบริเวณนี้คือพื้นที่สีเขียวของจังหวัดเชียงราย เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมโดยรอบของโครงการเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่เปิดโล่ง แต่ว่าขณะเดียวกันนะ ก็อยู่ในจุดที่ใกล้เมืองด้วย ด้านหน้าโครงการเนี่ยถนนใหญ่ 6 เลนเลยนะคะ ถนนเวียงบูรพาหรือว่าถนนบายพาสนั่นเอง คุณการเดินทางเนี่ยสะดวกมาก เอาเป็นว่าจากที่ตั้งโครงการไปสถานที่ต่างๆ ที่อยู่โดยรอบเนี่ย สนามบินแม่ฟ้าหลวงให้ 10 นาทีค่ะ เซ็นทรัลเชียงรายก็ประมาณ 10 นาทีเหมือนกัน แล้วส่วนสถานที่อื่นๆ โรงเรียน โรงพยาบาล ศูนย์ราชการ สถานที่ทำงานในจังหวัดเชียงรายให้เวลาเดินทางจากบ้านเนี่ยประมาณ 20 ถึงไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึงแล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะย้ำก็คือนิรติเชียงรายไม่ใช่แค่บ้านค่ะ เขาไม่ได้ขายแค่บ้าน แต่เขาขายคุณภาพชีวิต นั่นก็คือสภาพแวดล้อมภายในโครงการ พื้นที่ส่วนกลางที่จัดไว้ให้เป็นพื้นที่สีเขียว ในบรรยากาศของไร่ชา มีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่คุณสามารถใช้ประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่เหมาะมากค่ะสำหรับครอบครัว ในจังหวัดเชียงรายที่อาจจะอยากขยับขยายบ้านให้หลังใหญ่ขึ้น รองรับครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคนมากขึ้น หรือว่าคนต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเข้ามาทำงานมาลงหลักปักฐาน อยากจะหาบ้านใหม่ รวมถึงคนที่ต้องการบ้านพักตากอากาศสำหรับเวลาหน้าหนาวหนีขึ้นมาเที่ยวทางเหนือ โอ้ ที่นี่น่าพิจารณานะ แบบบ้านมีให้เลือก 4 แบบ 4 ขนาด อยากให้คุณเข้ามาเลือกดูค่ะว่าแบบไหนจะเหมาะกับครอบครัว จะเหมาะกับความต้องการของคุณ นิรติเชียงราย บ้านที่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่คือรีสอร์ทที่คุณสามารถพักผ่อนได้ 365 วันต่อปี ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ